นี่ครับเราอยู่ป่าพันธุ์นะวันนี้
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับขออนุญาตเรียนเชิญนำพี่น้องไปพูดเด้อพี่น้อง
ครับแต่งตัว
มืองามยามดีครับมื้อนี้
พระผู้ใหญ่บ้านนะครับตัวนี้
ครับผมเพิ่นเป็นมือขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นนะครับผม ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
นี่หยัง ท่านเดี๋ยวว่าหยังอยู่ เมื่อเช้าเราก็ออกมานึกว่าขโมย
นี่ว่าอย่างไรของวัดไทยบรรยากาศ
มาเดินมาเดินเดินเดินอ้อมบ้านสามรอบ
มาด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเดินอ้อมบ้านใช่ไหม
ร่วมยินดีนะฮะขึ้นบ้านใหม่นะ
พบกันนะ
พี่อ๋อรัชนีนะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็
ขึ้นบ้านใหม่กับช่องใหม่ด้วยนะฮะ
ช่องใหม่ด้วยครับ
อ๋อเนี่ย
ฝากช่องใหม่แล้วนะคะ
ช่องอ๋อรัชนีนะฮะ
ไอ้ไมตัวเน็ตตัวกี่บาท
ช่องเก่าเป็นอะไรนะฮะ
อันไหนเนี่ย
ช่องเก่าเป็นเป็นอะไรนะ เอฟ ซี ถามมานะ
ช่องเก่าเข้ารหัสผ่านไม่ได้ค่ะ
เข้ารหัสผ่าน
พี่หน้ายัง
รอบไหนรอบแรกแล้วเนี่ย
รอบแรกอยู่เลย
ช่องใหม่นะฮะช่องอ๋อรัชนีนะ
โอ้แต่ชานกลางร่มพร้อม
เขียนตรงกลาง
ใหม่มีช่องใหม่ด้วยครับเพิ่งเปิดเมื่อคืนนะฮะ
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้หนึ่งรอบแล้วนะฮะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นรอบที่สองนะคะที่ก็ยังอยู่ก็นั่งรอนะคะ
เป็นสีที่ใช้นะเป็นสีฟ้าพาสเทล
สีฟ้าค่ะบ้านที่ออก
สีฟ้าพาสเทลนะเป็นสีฟ้ามิ้นท์นะฮะ
แม่สวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังเดินรอบที่สองนะฮะ
ประเพณีบ้านเราก็แบบนี้แหละค่ะ
อ๋อนะครับประเพณีแบบภูไทยนะฮะต้องวนสามรอบก่อนนะครับ
บรรยากาศ วิธีขึ้นบ้านใหม่ของพี่อ๋อ กับพี่รักนะครับ นำทีมโดย
มาร่วมยินดีด้วย
ยายอุ่นแล้วก็ตาชาญนะครับแล้วก็
มีแห้งเด้อ
เออก็อยู่ดีไม่แห้ง
นี่รอบที่สองแล้วนะคะยาย
มีแห้งเด้อ
รอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่เลยนะคะ เขาก็จะมีวิธีถามกันอยู่ค่ะ
ครับอ๋อจะมีพิธีถามด้วยเนาะ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูนะฮะ
ไก่ไก่ไก่ยะเมผู้ใหญ่บอก
หนูนานะฮะช่องชลิล่าหนูนา
ก็ได้เจ้า
ก็ได้ลักษณะเดียวกันเลยนะก็จะมี การใช้คำถามนะถาม เจ้าที่เจ้าทางนะโดยให้ยายอุ่นนะเป็นตัวแทน
รอบที่สามแล้วก็
แม่
แล้ว
ครบพอดีนะคะโอ้ยขนาดเดิน
บ้านเดี๋ยวก็ถามเขาสิว่า
มาแล้ว
มาฟังพิธีนะในการถามไถ่นะฮะ
โอ้บ้านนี้มีคนอยู่อยู่บ่
ฟังฟังนะ
มีมีผู้อยู่อยู่บ่เฮือนหลังใหม่หลังงามนี่
มี
โอ้ยอยากอันมาขอพักขอเศร้าขอนอนเฮือน
มา
ได้อยู่บ่
มาจากทางใดเนาะ
โอ้ยมาแต่ขาแต่ขายแต่เมืองบกเมืองว่างเมืองอ้างเงินอ้างข้ามหมดแล้ว
บ่ เห็นวันนั้นก็เชิญทับไปเลยล่ะ
ถามเจ้าก็ถามทั่วไปกับไปนะ
มาคำมาคูนมาอันนั้นบ่
เออค่อยเนี่ยมาค้ำมาคูนแล้ว
พายกระเป๋าพี่สั่งนอนนะเนาะ
อันนี้นะเขาพายกระเป๋าเงินกระเป๋าค้ามคนมาตะขาตะขายอืมก็จะมาขอนอนเฮือนลูกเฮือนหลาน
เออนอนได้นอนลูกคนหลานก็
ที่เขาไปนอน
ประเพณีนะครับ
มาคำมาพูดแล้วว่าเนาะมาหางมามีมา
มาผ้าหางผ้ามีผ้าล้ำผ้าโลยน่ะ
อืมเอาเชิญเข้าไปทางในลูด
อบรม
ไม่ไปเอกหันนี่
มีเฮือเฮือลุงหมื่นเอกก็ได้โดยจะพาค่อยค่อยนอนจะก่อนจะเข้า
เออ
ค่อยนอนค่อยนอนแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว จะพึ่งนะคะ ว่าน้องเขาต้องทิ้งเดี๋ยวไปดูตาชาญนอนก่อน
เช็ควางไว้ข้างนอกนะเมื่อวานนี้
อย่าไปวางเลย
พี่เอาเข้าไป
นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ชักเลย
วางไว้
ครับวันนี้ก็เป็นพิธี
นี่นะคะคือพิธีขึ้นบ้านใหม่นะคะ
เตียงใหม่เกะกล่อง
แกะกล่องเลย
ลองแล้วบอกครับ
เจ้าเจ้าเอาไปคือเดี๋ยวก็ที่ห้องเขาไม่เจ้าเจ้าก้อนแขก
แกก็จะนอนนะทำพิธีนอนก่อน
ทำพิธีนอน
ใช่นอน
เหมือนนอนเอาเรื่องเอาใช้นะครับผมนอนรับอันดีเด้ออ๋อนะฮะเป็นแบบนี้
โอ้คุมโป่งนะ
ได้เวลาเลยเด้อ เอกเอ็นเอก เอกเอ็นเอก เอกเอ็นเอก
โอ้ไก่ขันแล้วค่ะ ถึงเช้าแล้ว
เออ
เจ้าก็ถามข่อยว่าฝัน
เป็นอะไรเด้ย่าเอ้ยมานอนเฮือนนอนซ่านพันดีอยู่บ่
โอ้ย ฝันดีแล้วฝันได้เงินเก่ากำค่ำเก่าห้อยผู้ใดเขามาอยู่เฮือนหลังนี่นะ ห้างมีเป็นดีจบ
โอ้แสดงว่าสีร่ำสีรวยไปเมื่อหนาเนาะครับเนาะ
แมนแมนโอ้ย
โอ้ยโอ้ยสาธุสาธุสาธุครับ
เฮือนหลังนี่
สาธุ
ใครมาอยู่นี่ก็ร่ำรวยแล้ว นอนเฮือนนอนซ่านโอ้ยเสาเฮือนบ่ได้แห้งเสาบ่ได้แตกเสาแห้งบ่ได้แห้งแล้ว
คุณยายหญิงก็ยกโทษได้หมดนี่นะ คุณยายหญิง คนรับมือโผคนมา
เห็นด้านในเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เข้าไปน้ำได้
เออก็จะดอกเดี๋ยวค่อย
เออ คำคูณคำคูณแล้วเนาะเงินเก้ากำทำเก้าหัวแล้วก็ ลำลุยลำลุย
เก้ากำทำเก้าห้อย
เดินหลัดโลกไปนี่ค่ะ โทรมาอยู่บ้านหลังนี้ล่ะ
โอเคอ่ะมองแค่มองเห็นก็พอแล้ว เห็นด้านในนะคะ เห็นนี่บอกเอง ดูตาชาญเนาะ เห็นนี้แต่ก็ยังดีนอน นะตาชาญเข้าไปนอนเด้อนั่นน่ะ เข้าไปทำพิธีเนาะ พิธีขอเข้าอยู่เข้าพัก
ผู้ข้ามีขันธ์ห้ามาบูชาคุณพระพุทธบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์บูชาคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์บูชาคุณศีลคุณธรรมบูชาเทวดาอาหักบูชาเจ้าที่สถานผู้เป็นปกปักรักษาให้เขาอยู่ดีไม่แห้งให้เขาเจ็บเขาไข้ ให้เขาร่ำเขารวย เขามาอยู่พัก มาพักพาอาศัยขอให้เขามีความสุข ทางกายและใจมีความสุขความเจริญให้เขาพบแต่สิ่งดีๆปรารถนาสิ่งใดขอให้ลูกหลานที่มาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้เรือนหลังนี้จงมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดขอความมุ่งมั่นปรารถนาจงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด
เด้อ แต่ความสุขความเจริญ ลำโลยลำโลยเอ็ดที่ทุกข์ก็เฮยลำเฮยโลยเฮยโอ้โหรางวัลดีเด้อ
นั่นเรายาย ข้างใน ข้างในเราขาเราใหญ่เลยเข้าไม่ได้
ประเทศผัก
ตอนนี้เรา
ไหว้แล้ว สองแต่ละคนกันเนาะ
สบายดีเนาะคุณยายเนาะ สบายดีเนาะ
เออสบายดีอยู่ได้ยาย
ที่ขึ้นบ้านใหม่เรา
เรียบร้อยนะ
แล้วแล้ว
สภาพขึ้นเลยนะ
เข้ามานอนได้เลยนอนสามคืน
นอนสามคืน
ถ้าเรา
เลย
ให้มานอนสมมุติเราจะไปทางไหนก็ให้นอนให้มานอนสาม
ให้นอนครบสามคืน
สามคืนแรกก่อน
พี่อ๋อค่อยไป
อ๋อถึงจะไปนอน
ถ้าไม่ถ้วนสามคืนคือพี่อ๋อไม่ต้องไปไหน
ที่อื่น
อ๋อ
นอนสามคืน
ถ้านอนเริ่มนอนจากคืนนี้สามคืน
ครับ
สามคืนถ้าสมมติว่าพี่อ๋อมีมีเหตุด่วนกลับบ้านก็พี่อ๋อก็ไม่ได้กลับเพราะว่ายังไม่ถ้วนสามคืน
อืมโอเคครับ
เหมือนเหมือนกับเขาไปกักตัวนะ ประเพณีเขาเป็นอย่างนั้น
กลางวันนี้ไปไหนก็ได้
หันคือกันเนาะ
แต่กลางคืน
ต้องกลับมานอน
อาทิตย์จันทร์อังคาร
สามคืนแล้วเอาได้
ประเพณีนะครับ
อ๋อ
ประเพณี
ของที่นี่นะครับ
กระเป๋ากับเงินอยู่หันกับสามคืนจากวันยังเอามาใช่
อ๋อครับผม
กระเป๋าเงินก็ต้องไว้สามคืน
สามคืนเสียก่อนยังเอาออกมา
สามคืนอย่าเป็นสามปี
เออ
สามปีจะนัก
ตานี่เอาพระขึ้นหิ้งได้เลยเนาะ
ได้
โอเคครับ
ได้
ไป
พระเนี่ยพี่อ๋อพี่อ๋อเอาเองนะ
เอาผ้าขึ้นไปไว้เลยที่นั่นแหละตรง
ครับ
ตรงนี้ก็ได้
โจมเข้าไปแล้วแล้ว
ร้านแจ๋วได้ให้มาเนี่ยครับ
แจ๋วนะคะ
โอ้พระอาจารย์แจ๋วให้มา
ครับให้มา
นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ค่ะนิมนต์ท่าน
อธิษฐานแล้วก็นิมนต์
อันนั้นไว้
นั่นแหละ
ได้กับตั้งนี้ไว้
ห้า ถ้ามีเจกันเออดอกไม้ก็วางไว้
ดอกนี้บอกเออนี่เลย ก็ไปเบิ่งอันเขาล่ำก่อนเด้อ
ไปนี้ก็มีแต่ความโชคดีเด้อ
เรียบร้อยนะครับก็เป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบ ภูไทยนะครับภูไทย นำโดยตาชาญนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
ดินใหม่ดิ